ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ เรียกว่าเขาตะเคียนโงะนะครับ ตอนที่ผมมาเป็นวันธรรมดาฤดูฝน ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวครับ อันนี้จะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ เขาจะ เหมือนกางเต็นท์อะไรข้างบนนอนได้ แต่ก็ เหมือนกับ รายได้เข้าส่วนรวม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆดูวิวเขาตะเคียนโงะนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่าบังคับ มองเห็น เขาค้อ สวยรอบทิศทางครับ เมื่อสักครู่ที่ผมมาก็เป็นประมาณนั้น ถนนที่เห็นข้างล่าง ก็คือถนนที่เขาตะเคียนโงะครับ ก็สวยงามพอสมควร สำหรับวิวข้างบนนี้ ให้ดูให้ดูชัดๆ เขาตะเคียนโงะ กับวิวสวยงามมาก เนี่ยให้ดูสามร้อยหกสิบองศาครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดสูงสุด ของเขาตะเคียนโงะ มองได้ไกลเหมือนกัน ดูวิวครับ วิวเขาค้อ เขาก็จะมีห้องน้ำบริการครับ เพราะว่า ฤดูท่องเที่ยวจะมีการกางเต็นท์ อะไรข้างบนนี้มีการสั่ง หมูกระทะ ขึ้นมาส่งถึงข้างบนเลยครับ นี่อันนี้เป็นวิว บนเขาตะเคียนโงะเลย ก็จะให้ชม สำหรับคนที่ไม่เคยมาครับ คนที่เคยมาก็ผ่านๆก็ได้ อันนี้ ไม่ใช่ของเอกชนนะครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนของ คนในหมู่บ้านเขาก็รวมตัวกัน รายได้ก็เข้าส่วนรวมอะไรประมาณนั้น ครับรถขึ้นมาก็ชันพอสมควร ถ้าคนไม่เคยมาก็ อาจจะเสียวๆดูเอาครับอยู่ อยู่ที่เขาตะเคียนเงาะ เนื่องจากจุดนี้เป็นจุดสูงสุดครับ จึงมองเห็นได้รอบทิศทาง ลมเย็นดีมาก นี่ครับที่ลงชั้นข้างล่างนี่แต่ละหลักเนี่ยที่เขาทำไว้ฮะ จะเป็นจุดกลางเต็นท์หลักละเต็นท์หลักละเต็นท์ไงเขาก็มีที่เสียบปลั๊กไฟอะไรให้ น่าท่องเที่ยว อันนี้ก็ตีเส้นที่จอดรถ น่าท่องเที่ยวไม่มีที่จอดนะครับบางครั้ง ใครนำรถขึ้นมาบางทีเขาก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากนี้ไปข้างล่างสิบบาทประมาณนั้น เป็นจุด อันนี้มันก็มีต้นบัวตองผสมอยู่นิดๆครับ ยังไม่ถึงฤดูบัวตองออก ที่นี่เขาตะเคียนโงะ เขาก็จอด ไว้เรียบๆอนุสรณ์ครับ ทหารคารค่ายปักธงชัยมาประจำอยู่ที่นี่สมัยที่ เดือดเดือด ครับ แล้วก็ อันนี้อ่านคร่าวๆเอานะครับ อนุสรณ์ทหารคารค่ายปักธงชัยรายงานผู้ต่อตั้ง ทอน ก็เป็นของค่ายปักธงชัยอยู่แต่เก่าครับ อันนี้เป็นต้น ดอก พญาเสือโคร่งครับอันนี้ ก็ยังไม่ออกดอกอันนี้เป็นจุดกลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ครับ อยู่มุมนี้สวยงามมาก เขาตะเคียนเนาะที่มองเห็นไกลๆคือเขาแม่ย่าครับ ที่มองเห็นก็คือพระตำหนักเขาค้ออยู่บนโน้น อีกด้านหนึ่งไม่แน่ใจอันนี้อยู่ในวงเขาของ ขุนเขาแล้วครับ อันนี้เป็นเขาตะเคียนโงะครับ